นำมวยไทยประทับกลางใจชาวโลกในฐานะ SoftPower มรดกศิลปะการต่อสู้แห่งมวลมนุษยชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย บูรณาการผนึกกำลังการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับภาคเอกชน 74 ราย ลัดฟ้าร่วมงานแสดงสินค้าผู้นำด้านการท่องเที่ยวระดับโลก ITBBerlin 2024 นักแสดงมืออาชีพโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ พร้อมกับครูมวยระดับ A License ที่ผ่านการฝึกอบรม และรับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย รวมสาธิตการออกอาวุธในรูปแบบต่างๆ ที่ล้วนมีความหมาย ดึงดูดสายตาเพื่อนชาวต่างชาติ ตลอดระยะเวลา 3 วัน ณ กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยทีมงาน AWAKE Media ได้รับเกียรติรับเชิญ ร่วมถ่ายทอดพลังความสามัคคีของทีมไทยแลนด์
ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับที่ได้ให้ความสำคัญมวยไทย แล้วก็ยกมวยไทยเป็นหนึ่งใน SoftPower เป็นมรดกนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะครับไม่ใช่เฉพาะกีฬาเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นสมบัติของคนไทยทั้งชาติ ในการที่เราดำเนินการร่วมกันนะครับกับทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะกกท.เท่านั้น เรามาผลักดันกันนะครับมาทำให้ฝรั่งนะครับหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยได้เห็นศักยภาพได้เห็นพลังของมวยไทย และอยากที่จะเดินทางเข้ามาเมืองไทย เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับมวยไทย ไม่ว่าจะมาเชียร์มาชมหรือว่ามาฝึกมวยไทยเนี่ยมักจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเป็นระยะเวลานาน ก็มักจะพ่วงไปด้วยการทำกิจกรรมท่องเที่ยวอื่นๆด้วย การที่เราผลักดัน SoftPower เนี่ยเราพยายามที่จะทำให้วีซ่าของคนที่จะมาฝึกมวยไทยเนี่ยอยู่ได้ยาวขึ้น คนที่ฝึกมวยไทยหรือว่าได้เห็นมวยไทยเนี่ยจะหลงไหลเสน่ห์ของมวยไทย อยากที่จะมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยได้มาสัมผัสของจริง และได้มาสัมผัสกับครูมวยนะครับซึ่งวันนี้เราได้มีครูมวยระดับคุณภาพสองท่านมาเนี่ยเพื่อที่จะมาให้คนต่างชาติเนี่ยได้เห็นของแท้ของมวยไทยจริงๆ
ITBBerlin งานมหกรรมแสดงสินค้าด้านการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค post COVID-19 ภัยไวรัสผ่านพ้นไปแล้ว โดยยอดผู้ร่วมงานในปีนี้เกือบ 100,000 คน เพิ่มสูงขึ้นจากปีก่อน หมุนเวียนเยี่ยมชมบูธของผู้ประกอบการ 5,500 รายจาก 170 ประเทศ หนึ่งในนั้นคือโซนประเทศไทย ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในหมู่ชาติอาเซียนด้วยกันและมีมวยไทยเป็นหนึ่งในไฮไลท์ ดึงดูดสายตาให้จับจ้อง เชื้อเชิญแขกนานาชาติให้แวะเข้ามาถ่ายภาพ พูดคุย ขอข้อมูล ประกอบการพิจารณา เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็บูธของทางประเทศไทยอะค่ะ จัดยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีมาจากหลากหลายจังหวัดเลยค่ะ แล้วก็มีหลากหลายองค์กรมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากสายการบินเองนะคะ แล้วก็โรงแรมหรือที่พักค่ะ จริงๆประเทศไทยมีดีอยู่แล้วอย่างที่บอกนะคะ ก็วันนี้ก็แค่จะมาโปรโมทให้กระจายมากขึ้น แล้วการท่องเที่ยวตอนนี้คึกคักมากนะคะ เราคิดว่าการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ก็จะช่วยให้เศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ ได้กระจายรายได้ให้ไปทั่วประเทศเลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะเที่ยวทั้งในประเทศกันเอง แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติไปเที่ยวที่เมืองไทยเยอะๆนะคะ
กุญแจการตลาดและหัวใจสำคัญของงานขายนั่นคือ เหตุผลเปิดใจ อารมณ์เปิดกระเป๋า กิจกรรมโรดโชว์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มวยไทย SoftPower ตามแนวคิดบูรณาการ กีฬาเพื่อการท่องเที่ยว Sports Tourism ในงาน ITBBerlin ช่วยเสริมความรู้ คลายข้อสงสัยเกี่ยวกับมวยไทยและประเทศไทย พร้อมประทับภาพจำแห่งมนต์เสน่ห์ความขลัง พลังของมวยไทยที่ช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ
SoftPower ก็คือสิ่งที่ทำให้คนเกิดศรัทธาทำให้คนเกิดความรักโดยที่ไม่ต้องบังคับทำไมนักท่องเที่ยวถึงอยากมาประเทศไทย เขารักเขาศรัทธาความเป็นธรรมชาติของคนไทย การดูแลนักท่องเที่ยวดุจญาติมิตร มวยไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่คนชื่นชอบมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอพูดคำว่ามวยไทยหรือไทย boxing เนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาที่เมืองไทย การกีฬานะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อยู่ภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ก็ได้มีความร่วมมือกัน และเราก็ได้มีการมาโชว์นะคะ อัตลักษณ์วัฒนธรรมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะกลายเป็นของดีที่ขายง่าย และทำให้นักท่องเที่ยวน่าจะประทับใจในเมืองไทยมากๆค่ะ
คณะผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทย นำโดยผู้ว่าการ ดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณี ยังได้เดินทางออกเยี่ยมค่ายมวยไทยชั้นนำในกรุงเบอร์ลิน พร้อมเชิญเหล่านักมวยยอดฝีมือทั้งชาวไทยและต่างชาติ มาร่วมสาธิตการออกอาวุธ ระหว่างการเยือนบูธประเทศไทยของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ตลอดจนร่วมสร้างสีสันก่อนงานแถลงข่าว ท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนกว่า 200 ชีวิต โดยในงานนี้ นายกรัฐมนตรีได้ประกาศเป้าหมายให้ประเทศไทยสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวรวม 3.5 ล้านล้านบาท รัฐบาลไทยจะดึงเอาวัฒนธรรม งานประเพณี อัตลักษณ์ของประเทศ รวมถึงมวยไทย ซึ่งเป็น SoftPower มาเป็นจุดขายเพื่อสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มีความหมาย เร่งส่งเสริมประชาสัมพันธ์อัตลักษณ์ท้องถิ่น พื้นที่ท่องเที่ยวเมืองรอง นอกเหนือจากเมืองหลัก ที่ทั่วโลกรู้จักกันดีอยู่แล้ว ตลอดจนปรับกฎระเบียบให้เหมาะสม เช่นขยายเวลาเปิดสถานบริการและลดภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยกเว้นวีซ่า ขยายเวลาพำนักในเมืองไทย และมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางทางการบินของอาเซียน
เรื่องของมวยไทยนะครับเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาในเรื่องของ SoftPower นะครับซึ่งคณะกรรมการ SoftPower เนี่ยด้านกีฬามีท่านพิมลเป็นประธานแล้วก็ผมเองเป็นเลขาอยู่ทีนี้เราจะทำยังไงให้มวยไทยเนี่ยไปแพร่หลายและมีการจัดการอย่างเป็นระบบดึงนักท่องเที่ยวมาเรียนมวยไทยในประเทศไทยให้มากที่สุดลักษณะนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยมาเรียนมวยไทยด้วยเขาจะต้องสัมผัสหรือรู้ว่าค่ายมวยที่เขาจะมาเนี่ยตรงตามความต้องการเขาหรือไม่นะครับเราก็มีระบบในเรื่องของนาวมวยไทยรวบรวมค่ายมวยมาตรฐานไว้ในนั้นที่สำคัญคือทุกคนลงโซเชียลก็จะเกิดการรับรู้ได้อย่างมากมายมวยไทยคือศิลปะคือสิ่งที่สุดยอดที่สุดแล้วที่จะเป็น SoftPower ให้กับประเทศไทยครับ